ตอนนี้ก็อยู่ใน สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง Eagle Silver นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงนักกีฬาพักนะครับ ผมแวบมาก็เลยมาถ่ายนะครับ นี่นะครับ น้องๆ เขาถ่ายกันเนี่ยนะครับ นี่เขากำลังอยู่ในช่วงขอเวลานอกนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เขาลงสนามแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ มันอาจจะสั่นนิดนึง
แสดงเป็นฝั่งเสิร์ฟต่อ